สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทัวร์นาเมนต์ PES Crazy Super League มาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับสำหรับซีซั่นที่ 3 นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างแกมมานะครับผมเชียงรายยูไนเต็ดกับทางด้านไอซ์สุโขทัย FC นั่นเองนะครับ คุณแกมมากับคุณไอซ์นะครับผมมาเจอกันนะครับในรอบชิง ในส่วนของคุณไอซ์สุโขทัยนี่ก็เป็นดีกรีแชมป์ซีซั่นที่ 2 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ มาดูว่าจะสามารถคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 2 ได้หรือไม่หรือว่าแชมป์จะเปลี่ยนมือสมบัติผลัดกันชมมาเป็นแกมมาก็รอดูในนัดนี้คู่นี้ตื่นเต้าเลยเดียวสำหรับนัดชิงชนะเลิศนะครับซีซั่นที่ 3 PES Crazy Super League เริ่มเกมขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแกมมาเชียงรายบุกจากซ้ายไปขวาทางด้านของไอซ์สุโขทัยบุกจากขวาไปซ้ายนั่นเองนะครับมาดูกันเอาเกมเริ่มแล้วนะครับ เอาละครับสิงห์เชียงรายมาในชุดสีส้มเนาะส่วนสุโขทัยมาในชุดสีดำทะมึนนะครับผม เอาครับเกมทักทายกันก่อนนะครับออกด้านหลังประตูไปนะครับ เป็นลูกเตะมุมของสิงห์เชียงรายนะครับผมของลีโอเชียงรายเนาะ ของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับจะเล่นสั้นหรือไม่ครับทางด้านคุณแกมมานะครับ คุณแกมมา เล่นสั้นนะครับผม จังหวะนี้แล้วก็จ่ายเพื่อมาโดน สุโขทัยตัดบอลไว้ได้ครับ มานี้ตันไว้ก่อนนะครับยังเป็นบอลของเชียงรายนะครับแทงมานะครับดักแนวรับ ยังเคลียร์ไม่พ้นนะครับเอายังได้บอลครับจังเป็นจังหวะโต้ของสุโขทัยบ้างครับจังหวะนี้ ชนตันไว้ได้ครับการครอบครองบอลตอนนี้ยังเป็นของสุโขทัยครับจ่ายเผื่อมาจังหวะแทงทะลุมาแล้วก็จังหวะตวัดยิงโอ้โหเกือบไปครับ ทักทายไปก่อนแล้วนะครับสำหรับสุโขทัย FC นะครับผมแชมป์ดีกรีแชมป์ซีซั่น2นะครับไอซ์ สุโขทัยนั่นเองนะครับ ทักทายแกมาเชียงรายไปแล้วตวัดยิงลูกนั้นครับเกือบได้ลุ้นเลยทีเดียวครับเอาครับเกมสูสีแน่นอนครับรอบชิงนี้นะฮะ สิงห์เชียงรายเปลี่ยนแกนมา กระดกข้ามมาครับเชียงรายออกไปด้านข้างก่อนครับแล้วก็โยนลึกเข้ามาจังหวะนี้มงสกัดไว้ได้ครับจังหวะนี้เป็นทางด้าน สิงห์เชียงรายจะได้ไหมเอาเป็นจังหวะตัดของสุโขทัยครับจ่ายเผื่อมาแต่ยังโดนตัดไว้ได้อยู่ เอาครับ บอลยังชิงจังหวะกันอยู่นะครับในกลางสนามนะครับวางขึ้นมาตัดไว้ได้ครับแนวรับของเชียงราย แทงขนานขึ้นมาครับเชียงรายพาบอลขึ้นมาจังหวะนี้ริมเส้นแล้วจังหวะนี้ล็อกมา แต่อ่านทางเกมได้ครับผมตัดบอลไว้ได้ครับแนวรับของสุโขทัย ครับเป็นลูกทุ่มของเชียงรายจงได้ทุ่มเข้ามานะครับ เอาครับทุ่มเข้ามาแทงขนาดหรือไม่ยังโดนดักไว้ได้ครับทางด้านสุโขทัยจะได้เกมโต้หรือไม่จังหวะนี้ครับแทงขึ้นหน้ามาแล้วนะครับมีตัวเติมมาแล้วนะครับจังหวะนี้ยังอ่านทางบอลไว้ได้ครับเชียงราย ครับ ตวัดขึ้นหน้ามามีตัวเติมมายังดักไว้ได้ครับจังหวะนี้ครับ ชิงจังหวะกันอยู่นะครับวางแนวลึกมาตัวสุดท้ายของเชียงรายยังดักไว้ได้ครับ แกนมาออกมาด้านข้างครับแล้วจะแทงทะลุหรือไม่ครับติดบล็อกเล็กน้อยครับยังเก็บบอลมาเล่นได้ครับพาบอลกระชากมาริมเส้นครับเชียงรายเอาไงครับโดนลุม2โดนเบียดลุม2ทะลุทะลวงได้หรือไม่จังหวะนี้เอาทะลุมาได้แล้วก็จังหวะนี้ cut back เข้ามาแล้วก็ยิงโก ซูโท โอ้โหแหวก2มาให้ในริมเส้นนะครับผมแหวกแนวรับมาถึง2ตัวนะครับแล้วก็สามารถมาถึง ในกรอบเขตโทษได้ครับโอ้โหจังหวะนี้ครับเบียดกันมาครับแล้วก็ดีดครับจังหวะดีดลิงทับอินเข้ามาครับแต่ซ้ำดาบ2เข้าไปครับลูกนี้ครับแกมาเชียงรายนำไปแล้วนะครับ กลุ่มความได้เปรียบนะครับ1-0นะฮะ เอาครับ เกมคู่ชิงคู่นี้สูสีกันเลยทีเดียวนะครับผม ไอสุโขทัยจะต้องตีเสมอให้ได้นะครับเอาครับวางบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้ของเชียงรายมงเช็ดมาครับสุโขทัยให้ผู้รักษาประตูสาดบอลขึ้นหน้าเลยครับจังหวะนี้ แนวรับแดนกลางของสุโขทัยยังเก็บไว้ได้อยู่ครับ ตบเข้ามาครับแทงขึ้นมาจังหวะนี้แล้วก็ตวัดขึ้นมาแล้วก็มีจังหวะยิงไม่โอ้โหติดบล็อกฮะ ติดบล็อกครับของแนวรับยังคุม mark โซน mark ตัวผู้เล่นได้ดีอยู่นะครับแนวรับของเชียงราย ก็ดักได้เหมือนกันจังหวะนี้ ดีดขึ้นมาครับสุโขทัยมีเกมเอาจังหวะนี้ได้ลุ้นสังไกโอ้โห เซฟได้ครับโอ้โหลูกนี้ครับโอ้ครึ่งเวลาแรกครับเกือบ ท้ายเกมครึ่งแรกครับเกือบโดนตีเสมอได้ครับ super save เลยครับผู้รักษาประตูของสิงห์เชียงรายครับ เอาครับครึ่งเวลาแรกอ่ะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
ถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
สำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับ
มันจะถูกไม้เสียบ
สาวๆมาเต้นโชว์ในช่วงพักครึ่งนะครับผม
เสียบ
สีสันซูซ่ากันเลยทีเดียว
จริงๆร้อนจริงๆ
พักสิ่งน่าสนใจเสร็จแล้วนะครับก็มาดูการแก้เกมนะครับในครึ่ง เวลาหลังนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะเกมยังสูสีอยู่นะครับ นำเพียงประตูเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับเชียงรายนำทางด้านสุโขทัยอยู่กับรอบชิงชนะเลิศ PES Crazy Super League นะครับผมซีซั่นที่ 3 แล้วนะฮะ จะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่นะครับทางด้านของน้องไอซ์สุโขทัยกับคุณแกมม่านะครับเชียงรายนะครับผม ที่จะคว้าแชมป์เป็นสมัยแรกได้หรือไม่นะครับเอาเกมครึ่งหลังครับเริ่มแล้วนะครับเชียงรายจะบุกจากขวาไปซ้ายสุโขทัยจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับเอาแทงมาครับเชียงรายได้บอลจะเล่นบอลจังหวะเดียวมานะครับเติมบอลขึ้นมามีตัวเติมยังดักไว้ได้ครับสุโขทัย เเปลี่ยนข้ามฟากมาแทงทะลุมาไม่ผ่านครับ ในส่วนของ แนวรับยังอ่านทางได้บอลได้ดีอยู่ครับของเชียงรายออกมาด้านข้างครับถ่ายเทบอลมามีตัวเติมมาแล้วพักบอลก่อนนะครับจังหวะนี้ออกด้านข้างมาครับถ่ายเทบอลครับเจอรุมแต่ยัง แทงมาได้ครับมาถึงในกรอบเขตโทษครับแต่โดนบังทางบอลไว้ครับจังหวะนี้โดนบีบ โดนตันไว้ได้ครับจังหวะนี้ สาดขึ้นหน้าไปแทงขนานขึ้นมาแตะบอลได้ครับโอ้โหจังหวะโต้แล้วครับจังหวะนี้ของสุโขทัยพาบอลขึ้นมาริมเส้นครับจังหวะนี้โอ้โหโดนชนไว้ก่อนครับโอ้โหเสียหลักไปก่อนครับลูกนี้ เดี๋ยวไปครับ เป็นลูกเตะมุมของทางด้านสุโขทัยครับจะเล่นสั้นหรือว่าเปิดขึ้นไปครับ จังหวะนี้เปิดขึ้นมาจังหวะโขก คุกคิกเอาแถวสองมีสับโอ้โห หลุดกรอบออกไปครับติดบล็อกหลุดกรอบออกไปนั่นเองนะฮะ เอาครับเป็นลูกเตะมุมกดดันของสุโขทัยอีกครั้งหนึ่ง เอาครับจังหวะนี้จะเล่นสั้นหรือว่าเปิดบอลครับเปิดขึ้นมาแล้วก็โฉบมงชิงจังหวะมงกันอยู่คุกคิกกันอยู่เอาลูกนี้ โอ้ยเกือบหลุดเข้าประตูฮะจังหวะนี้คุกคิกหน้าประตูครับจังหวะนี้โขกมาโอ้โห หาบอลกันไม่เจอครับโอ้โหลูกนี้ครับ เสียจังหวะกันไปหมดครับ เป็นลูกเตะมุมของสุโขทัยเป็นครั้งที่3แล้วนะครับ กดดันสิงห์เชียงรายในครึ่งเวลาหลังเลยนะฮะ ครับโยนขึ้นมาจังหวะนี้สุโขทัยได้โขกไหมจังหวะนี้เราเคลียร์บอลออกไปได้ครับสำหรับเชียงรายเอาจะได้โต้หรือไม่ครับผ่าบอลมาแล้วครับ ผ่าบอลมาแล้วครับโอ้โหแต่ไล่กวดมาแล้วโดนบีบโดนบังโดนซ้อนครับจังหวะนี้โต้ไม่ได้ครับสุโขทัย ตัดได้เอาเป็นของเชียงรายอีกครั้งหนึ่ง เข้ามาตรงกลางครับส่งบอลเข้าด้านเปลี่ยนแกนบ้าง เปลี่ยนฟากบ้างครับจังหวะนี้จะเล่นวันทูมาครับแต่มีตัวซ้อนของสุโขทัยยังตัดบอลไว้ได้ครับเอาครับเอาใจเกือบพลาดครับจังหวะนี้ ดักบอลไว้ได้ครับสุโขทัยพาบอลขึ้นมาแทงขึ้นหน้ามาครับมาทางริมเส้นครับเบียดกันอยู่จังหวะนี้ยังมีตัวซ้อนครับ ตบบอลเข้ามาครับเป็นการครอบครองของสุโขทัยอยู่ ลูกนี้ล้ำหน้าไปฮะ จังหวะล้ำหน้าครับ เกือบแทงมาได้นะครับผมรูปเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับดูว่าสุโขทัยเริ่ม จะกดดันเชียงรายมากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ครับเพื่อที่จะทวงประตูตีเสมอคืนนั่นเองนะครับ เอาครับมีการแก้เกมกันเล็กน้อยถึงปานกลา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 งนะครับผม รอบชิงชนะเลิศ PES Crazy Super League ซีซั่น3นะครับผม ดูว่าแชมป์จะเป็นแชมป์หน้าใหม่หรือว่าแชมป์สมัยที่2ของไอสุโขทัยมาติดตามลุ้นกันนะครับในช่วงของ ท้ายเกมแล้วนะครับผม ครับจังหวะชงมงมาจังหวะนี้ครับ ดักไว้ได้ ครับสุโขทัยจ่ายมายังได้อยู่ครับแทงทะลุไหมจังหวะนี้ยังดักบอลไว้ได้ครับเชียงราย เอาครับโดนบีบครับต้องออกข้างไปก่อน มีตัวเติมมาแล้ว แทงขึ้นหน้ามานะครับจังหวะนี้ดักบอลได้อยู่ครับ สุโขทัยแทงขึ้นหน้ามาเอ้ายังไม่แม่นกันนะครับในแดนหน้านะครับเป็นโต้จังหวะของเชียงรายบ้างจังหวะนี้จะวันทูไหมจังหวะนี้แทงมาหลุดแล้วก็ยิงโอ้โห ชนเสาสนั่นเสาสองนะครับโอ้โหเกือบไปครับ เกือบได้ประตูฝังนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้นะครับ นี้ของเชียงรายโต้มาอีกแล้วนะครับแทงทะลุมามีตัวเติมเยอะเลยครับจังหวะนี้แต่ยังมีตัวซ้อนอยู่ครับสุโขทัยแนวรับ ตัดบอลไว้ได้ครับเชียงรายยังกดดันอย่างหนักอยู่เอาหลุดมาแล้วจังหวะนี้ได้คัดแบ็กกลับเข้ามาไหมยังติด แนวรับของสุโขทัยอยู่ครับแล้ววางบอลลึกขึ้นมาเลยครับสำหรับสุโขทัยโต้เร็วยังโดนดักบอลไว้ได้ครับ โอ้โห แลกกันเลยนะครับ จังหวะนี้เอาเชียงรายแทงมาทางด้านข้างครับ สุโขทัยยังดักไว้ได้อยู่ครับจังหวะนี้จะได้โต้ในช่วงท้ายเกมหรือไม่ครับแต่วิแทงมาแล้วมีตัวเติมมาแล้วเอาครับจังหวะนี้ได้สองไหมแล้วก็ยิงโอ้โหเซฟไว้ได้ครับในช่วงท้ายเกมครับ โอ้โหผู้รักษาประตู ต้องเป็น man of the match เลยนะครับโอ้โหของผู้รักษาประตูของสิงห์เชียงรายครับเป็นจังหวะลุ้น นาทีสุดท้ายของสุโขทัยแล้วจะได้ตีเสมอต่อลมหายใจหรือไม่ครับจังหวะนี้ โอ้โห กดดันอีกครั้งครับลูกเตะมุมครับนาทีสุดท้ายนะครับผมอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้ว โยนเข้ามาจังหวะนี้ได้โคกตัดออกมาได้ครับแล้วก็จะได้ยิงซ้ำไปหรือไม่ เคลียร์บอลออกมาได้ไหมเอาครับจังหวะนี้เอาครับเป็นทางด้านแกมมาเชียงรายนะครับเฉือนเอาชนะทางด้านไอซ์สุโขทัยไปได้นะครับผม
แล้วก็จบเกมว่าสิงห์เชียงรายทำได้ครับ
นะครับทำให้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดคว้าแชมป์
ได้แก่ทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด 'Cause we are the champions, my friend. And we'll keep on fighting till the end.
เอาครับแชมป์ก็เป็นแกมมาเชียงรายในซีซั่นที่ 3 นะครับผมเอา ก็แสดงความยินดีด้วยเนี่ย congratulation นะครับไปเจอกันใหม่ในซีซั่นหน้านะครับ